ความเดิมตอนที่แล้วเทอร่าพัฒนาเครื่องขยายพลังงานได้สำเร็จ
เฮ้ย ว้าว เย้สำเร็จแล้ว
ในขณะเดียวกัน บี อาร์ และแพรรี่ก็ได้พบกับเอพิลก่อนที่เอพิลจะเฉลยให้ บี อาร์ และแพรรี่รู้ว่าแท้จริงแล้วเอพิลก็คือสมาชิก เอ็กไซ นั่นเอง
หนูก็เป็นหนึ่งใน เอ็กไซ เหมือนกัน
ของที่เอาแต่ใช้จะมาแค่ไหนก็หมดเหมือนกันเหมือนกับพลังงานที่วันหนึ่งนั้นก็คงหมดไปขอฉันขอให้เธอที่จำได้ไหมถ้าเธอเข้าใจเราจะใช้หัวใจที่ไม่ทำลายไม่ฟุ่มเฟือยเราจะร่วมมือเราจะเป็นหัวใจหนึ่งเดียวเราจะกลมเกลียวหนึ่งหัวใจกันไว้ดังพี่น้องในการเดินทางที่มันช่างยาวไกลเพียงเธอยื่นมือและเราจะมีสัญญาใจพลังแห่งการต่อสู้ กันตรงนี้ GODJI GODJI Adventure GODJI Adventure Energy Hero.
ตอนความจริงที่เจ็บปวด
อืมโอ้ดีนะอืมอืมชอบจังเลยอ่ะอือหืออร่อยอ่ะอืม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 เอลล่า
หืมมีอะไรเหรอ
อืมก็ก๊อตจิยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเอ็กไซกับชาวเมืองนีออนซิตี้เท่าไหร่อ่ะช่วยเล่าให้ก๊อตจิฟังหน่อยจิ
เฮ้ย ได้สิฉันจะเล่าให้ฟังนะ เมื่อก่อนน่ะเกาะโอเราก็ใช้พลังงานรูปแบบเดิมๆกันนี่แหละ
สวัสดีจ้า
จนวันหนึ่งมีชาวไร่ขุดพบแร่ออสมิกบริเวณชานเมืองได้โดยบังเอิญ นักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจกับแร่ที่เพิ่งขุดพบมาก ก็เลยพากันมาสำรวจแล้วก็ขุดเอาแร่กลับไปวิจัยต่อ พวกเขาทดลองนำพลังงานจากแร่ออสมิกมาใช้ แล้วมันก็ได้ผล มันประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะ
เฮ้
อืม
โอ้ดูสิ
เย้สว่างแล้วโอ้ใช้ได้จริงด้วยอ่ะ
ฮ่าฮ่า
ทางนี้ด้วยครับทางนี้ด้วย
อืมอืมอย่างนี้นี่เอง
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
พอทุกคนรู้ว่าออสมิกมีค่าแค่ไหนก็พากันขุดหากันใหญ่ทำให้ป่าถูกทำลายมากขึ้นจากพื้นที่ที่เคยอุดมสมบูรณ์เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ก็ค่อยๆแห้งแล้งสัตว์น้อยใหญ่ก็พากันย้ายถิ่นกันวุ่นวายไปหมด ถึงจะมีคนจำนวนหนึ่งที่เห็นด้วยกับการขุดแร่ออสมิก แต่ก็ยังมีชาวเมืองอีกกลุ่ม ที่เริ่มทำใจยอมรับไม่ได้กับการที่ป่าถูกทำลายจนเสียหาย
นี่ได้ไง
ฮะ
สิพังหมดเลย
ฮะ ฮะ
อุ๊ย ฮะ ไม่ต้องกลัวนะ
เอาสิ
ไปลบ
ชาวเมืองเริ่มออกมาเดินประท้วงแสดงจุดยืนว่าไม่ได้ต้องการให้มีการทำลายป่าเพิ่มขึ้นเราคิดว่าเราสามารถจะหยุดนักวิจัยได้
แต่เราคิดผิด พวกเขาตรงเข้าปะทะกับเราทำร้ายเราแล้วก็ใส่ร้ายเรา
อย่าอย่าอย่าทำร้าย เห็นอะไรไหม
เนื่องจากกลุ่มผู้ต่อต้านงานวิจัยได้ก่อเหตุความวุ่นวายขึ้นทำให้เมืองของเราเกิดความเสียหายในนามของกฎหมายผู้ต่อต้านต้องถูกขับไล่ออกจากเมืองนีออนซิตี้ใครให้ความช่วยเหลือให้ที่พักพิงจะมีความผิดและได้รับโทษตามกฎหมายนะ
แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ยังยื่นข้อเสนอให้พวกเราบางคนที่ยังพอมีประโยชน์กับเขาอยู่
แต่ถ้าไม่
เรารู้ ว่าพวกคุณทุกคนที่นี่เป็นคนที่มีความสามารถแต่กฎก็ต้องเป็นกฎไม่มีละเว้น
แต่ถ้าพวกคุณเปลี่ยนใจหันมาสนับสนุนงานวิจัยของเราเราก็จะละเว้นความผิดให้
ฮะ
แต่ถ้าไม่ ก็ออกจากเมืองนี้ไปซะ
แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
แย่จริง
เออคือ
ขอโทษนะโรเจอร์ จำใจ เราก็เอาด้วย ไปกันเถอะ
ที่เหลือน่ะปฏิเสธสินะ ถึงจะเป็นคุณก็ไม่ยกเว้นโทษให้หรอกนะ
เราไม่เปลี่ยนใจ
ฮะงั้นก็ช่วยไม่ได้
ผู้ที่ยอมสนับสนุนงานวิจัยและเข้าร่วมวิจัยจะพ้นโทษทุกข้อกล่าวหาแต่ในขณะเดียวกันคนที่ไม่ยอมรับแผนการวิจัยก็ต้องถูกขับออกจากเมือง
ทางนี้
แย่แล้ว ดูสิ
เป็นไงบ้าง
ช่วยกันพวกเราช่วยกันทางนี้ด้วยทางนี้
อุ้ย แกนั่นเองอะ อุ้ย อุ้ยไม่ต้องกลัวนะ
ไปไปไปแล้วแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเร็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 ว
ทางโน้นทางโน้นตามไปจับเลยเร็ว เฮ้ย เฮ้อ เฮ้อ
หือ หือ ฮะ
เสียใจด้วยนะ เอลล่า
เอลล่า เอลล่า มาช่วยทางนี้หน่อยสิ
หลังจากวันนั้นพวกเราก็เลยช่วยกันตั้งฐานทัพ เอ็กไซ ขึ้นมา เพื่อต่อต้านงานวิจัยที่ทำลายธรรมชาติและความสมดุลของเกาะโอ
อืมถ้าอย่างนั้น เอ็กไซก็ไม่ใช่คนไม่ดีอะสิ
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ
พวกเราก็ต้องขอโทษด้วยนะที่เข้าใจผิดมาตลอดอะ
ไม่เป็นไรค่ะแค่ทุกคนเข้าใจหนูก็ดีใจแล้ว
อืม
ตอนนี้คุณหมีก็เป็นเพื่อนกับหนูได้แล้วใช่ไหมคะ
อืม
เย้
เยอะ เออ อ่ะ
ฉันไม่รู้ว่าพวกนายจะเชื่อฉันหรือเปล่านะแต่ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันคือความจริง
ก็จีเข้าใจแล้ว
ดีจังเลยนะที่เอลล่าไม่ใช่คนไม่ดี
แต่ถ้าความจริงปรากฏขึ้นมาว่าใครกันแน่ที่เป็นคนร้ายตัวจริงฉันกลัวว่าสถานการณ์อาจจะเลวร้ายไปกว่านี้อีกนะสิ
ก็จีว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลามานั่งเครียดหรือว่าท้อแท้นะเอลล่าพวกเราต้องรีบเดินทางกลับฐานเอ็กไซให้เร็วที่สุดตั้งหาก
อืม นั่นสินะ ไม่มีเวลามาท้อแล้ว
เออเออใช่ใช่ใช่แต่ไม่ว่ายังไงก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะเอลล่า ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ
ขอบใจนะ
แฮ่ เรามากินให้เรียบเลยแล้วก็ลุยกันเลย
งั้นพวกเราก็รีบเก็บของเตรียมพร้อมเถอะ แล้วออกเดินทางต่อกันเลย
ลุ
ลุย
ย
อือหือ อ๋อ อืม
GODJI Secret ปริศนาพลังงาน
รู้หรือไม่ว่าการชาร์จไฟเข้ารถยนต์ไฟฟ้าต้องใช้เวลาประมาณเท่าใด A ชาร์จแบบเร็ว B ชาร์จแบบนาน C ถูกทุกข้อ เริ่มนับเวลาถอยหลัง หมดเวลา คำตอบคือถูกทุกข้อครับ เทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าถือเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคต เพราะไม่มีเครื่องยนต์ที่ทำให้เกิดการเผาไหม้ จึงไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ปัจจุบันปตท.ได้ทำการเปิดตัวสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นหลายแห่ง โดยมีแผนที่จะขยายสาขาจนครบ ยี่สิบ แห่งในอนาคต ลักษณะการชาร์จจะมี สอง รูปแบบคือ ชาร์จแบบเร็ว ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที และชาร์จแบบนาน ใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง
การผจญภัยครั้งหน้าจะเป็นอะไร เพื่อนๆต้องติดตามให้ได้นะครับ ได้เวลาร่วมสนุกกับกิจกรรม GODJI The Adventure กันแล้ว แค่ไปที่หน้า Facebook ของ GODJI The Adventure แล้วกดไลค์ จากนั้นก็ตอบคำถามเข้ามา และคำถามวันนี้ก็คือ ปตท.มีแผนในการเพิ่มสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อรองรับการใช้งานในอนาคตจำนวนกี่แห่ง หนึ่ง สิบห้า แห่ง สอง ยี่สิบ แห่ง สาม ยี่สิบห้า แห่ง รีบตอบเข้ามานะครับ มี gift set จาก GODJI รอมอบให้ครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ